Changhai Channel สวัสดีครับ เช้านี้ครับ เรามาเจอปัญหา ที่แท้จริงครับ ของวิธีการเลี้ยงช้างนะครับ ครับที่ว่าบอกว่า ไม่ให้ช้างใช้โซ่ใช้ตะขอไม่ใช้ช้างให้ใช้เครื่องมือในการเลี้ยง วันนี้ครับเราให้มาเจอปัญหาจริงๆครับนะครับ เมื่อวานพลายโตโน่ผูกตรงนี้นะครับ แล้วก็ผูกบริเวณนี้ครับนะครับ เนี่ยให้กินหญ้าบริเวณนี้ครับแต่ว่า ผมวัดแล้วครับวัดแล้วก็ คิดว่าไม่ถึงครับ เนี่ยครับเห็นไหมครับ แต่ปัญหามันเกิดขึ้นก็ก็ก็คือนะครับเนี่ยครับช้างวัดแล้วแล้วเอื้อมไป ดึง ทางปาล์มไอ้ยอดปาล์มของยายครับคาดครับนะครับแล้วก็ยายก็อุตส่าห์ปลูกสร้างมาเท่าไรครับผลผลิตของเกษตรกรนะครับเพราะฉะนั้นคือแกก็เสียใจเสียความรู้สึกครับแล้วก็เนี่ยครับเช้านี้ครับผม ก็ต้องเอา ต้นไม้มาเปลี่ยนให้ยายครับเนี่ยครับ เนี่ยครับคือปัญหาครับตรงนี้มันจะประเด็นสำคัญครับประเด็นที่ว่าที่คุณบอกว่าไม่ให้ช้างใช้โซ่ให้เลี้ยงมือเปล่าให้ปล่อยช้างมือเปล่านี่ผมถามว่าคุณเลี้ยงอย่างแบบไหนก็ได้ครับนะครับที่ผมบอกว่า ช้างต้องใช้โซ่ต้องใช้ตะขอต้องใช้อุปกรณ์นะครับนี่แค่นี้ครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณบอกคุณปล่อยช้างนะครับแล้วไม่เข้าส่วนชาวบ้านเขาเลยครับแล้วปัญหาไม่เกิดขึ้นใหญ่โตเลยครับนะครับตรงนี้มากกว่าครับที่ผมจะให้เห็นกันจัดจีนครับนะครับ นะครับพูดพูดได้ทั้งเพครับนะครับทำคอกไส้ครับแต่ว่าช้างชนกันนะครับ ช้างชนกันช้างทะเลาะกันไม่ได้เห็นปัญหาครับคนนอกครับได้แต่พูดว่าทรมานช้างครับเนี่ยครับหลามถึงน้ำถึงท้าครับนี่ขนาดหลามนะครับแต่ถ้าปล่อยครับนะครับข้าวส่วนชาวบ้านไปกินไม่เสียเป็นหมื่นเป็นแสนไม่ต้องโดนชาวบ้านก็ถือตายเลยครับนะครับ
เนี่ยกิ่งมันขึ้นนั่น
ครับเนี่ยครับเนี่ยครับยายมา พอ ตรงนี้ย่ามันหมาครับแล้วก็ยายก็ปลูกขิงแล้วก็นั่นครับโดนยายครับนี่ดีนะครับเป็นยายนะครับแต่ว่าถ้าเป็นคนนอกครับ นะครับนี่หลุล้านครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลเราต้องสร้าง ถ้ารับผิดชอบให้ทำทุกอย่างให้มันเรียบร้อยครับแต่ว่ามันบ่อยครั้งไม่ดีครับนะครับบ่อยครั้งไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากฝากฝากไว้ให้คิดครับว่าช้างที่คุณบอกว่าไม่ใช่ ไม่อยากให้ฉายโซ่อยากให้เลี้ยงมือเปล่าให้อยู่ทับเรามันอยู่แบบไหนปัญหาเกิดขึ้นแบบไหนครับโอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตจัดแจงเคลียร์พื้นที่ให้ยายก่อนครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวพายุจะลงลูกใหญ่ครับโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ อยากให้ฝากไว้ให้คิดนะครับว่า มันจริงหรือไม่จริงครับนี่ครับนี่คือความจริงครับนี่ผมต้องขุดไปปลูกให้ยายแล้วครับ เดี๋ยวสักพักนึง ก็ ต้องเคลียร์พื้นที่ครับให้เรียบร้อยครับ นะครับช้างผูกต้นปาล์มต้นนู้นครับแต่ว่า วัดไอ้ยื่นตรงนี้ครับนะครับดูครับรอยเท้าครับแต่ว่าวัดแล้วอย่างที่ผมบอกกับพลาดครับดวงมองด้วยสายตาออกไปแต่ฝั่งนู้นครับนะครับ ช้างมายื่นตรงนี้นะครับ ดูครับระยะเกือบสองเมตรนะครับ นะครับอย่างเอื้อมขวาไปถึงต้นปาล์มครับนะครับนี่คือความ ขัดเดาพลาดครับแล้วก็ มาดึงยอดปาล์มครับเนี่ยดึงยอดปาล์มแค่นี้ครับนะครับ ดึงยอดปาล์มคาดครับ แล้วก็ต้นปาล์มไม่สามารถที่จะเติบโต ต่อไปได้ครับนะครับ เนี่ยครับปัญหาครับนี่ขนาด หลำโดยโซ่หลำโดยเชือกนะครับนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าปล่อยตีนเปล่าไม่ย่ายใช้โซ่ จะถึงขนาดไหนครับนะครับ และพออันจริงหรือเปล่าครับที่ทุกคนบอกว่าโช no chain no chain ช้างของคุณไม่มีโซ่เดี๋ยวดึงตลาดกันแบบว่าโกหกแบบแบบสร้าง story ให้คนอื่นเดือดร้อนนะครับนะครับ จะสร้าง story ให้คนอื่นเดือดร้อนว่าของตัวเองไม่ใช้โซ่ลูกค้าดึงดูลูกค้าให้ไปหาคุณแต่ว่าคนที่พวกโซ่พวกเชือกที่ไม่ซ่อนเร้น ทุกคนบอกว่าเป็นการทรมานช้างใส่ memory ใส่ความรู้ ในทางที่ผิดๆให้กับชาวต่างชาติแล้วก็ให้มาทำลายพวกเรานะครับเลิกเลยนะครับเลิกกับเพราะเวรกรรมมันกำลังจะมาแล้วครับถ้าไม่เลิกกับรีบกลับใจเลยนะครับรีบกลับใจนะครับ เพราะว่าช้างพวกนั้นนะครับจะทำลายคุณเงินทองที่คุณได้มาจากเข้าโดยการหลอกลวงมันจะเอากลับหมดครับนะครับ เอากลับโดยโดยทางโรคภัยไข้เจ็บนะครับโรคเกาโรคมะเร็งอุบัติเหตุแล้วก็ช้าง ทะเลาะวิวาททำลายต่อกันแล้วก็ทำลายนักท่องเที่ยวตามมาครับและทำลายควานครับเพราะว่าไม่สามารถควบคุมดูแลได้อย่าง ที่ทุกคนพูดครับนะครับอยากฝากไว้คิดครับโอเคครับ changhai Channel ครับ ขออนุญาต ดึงต้นปาล์มตอนนี้ออกแล้วก็ใส่ต้นปาล์ม ไว้ต้นไม้ไว้ให้ดังเดิมของยายครับนะครับ นี่ครับนี่คือผลกระทบ นิดๆหน่อยๆขนาดอย่างชายเชือกชายโซ่แต่แต่ว่าถ้าไม่ชายจะขนาดไหนครับนะครับ ขนาดชายแล้วอย่างลุดอย่างคาดไปกินข้องของเสียเป็นหมื่นครับแต่ละคืนปีนึงต้องมีสักครั้งสองครั้งครับนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่ใช้เลย มาปล่อยในบ้านผมเนี่ยมาผมอยากให้ปล่อยครับแต่ว่านั่นนะครับเตรียมเงินไว้ด้วยครับ เสียค่าใช้จ่ายให้ชาวบ้านครับโอเคครับสวัสดีครับchanghai Channel ครับช่องของความเป็นจริงช่องของคนรักช้างช่องของคนที่ไม่ดราม่าครับนะครับอยากรู้ความเป็นจริงมาช่องนี้ครับรับชมได้ครับสวัสดีครับchanghai Channel ครับสวัสดีครับ ก็แสดงความรับผิดชอบด้วยการ เอาต้นใหม่ มาปลูกไว้ให้เหมือนเดิมนะครับ นี่คือความเป็น สุภาพบุรุษทีมงานช้างให้ไทยแลนด์ครับไม่หนีปัญหาครับพร้อมที่จะเผชิญและแก้ไขให้จบสิ้นครับสวัสดีครับ
Changhai Channel.